สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสังขยาใบเตยนะคะ มันจะเป็นซอฟต์เค้กนะคะ ทุกคนมีขายในเซเว่น ราคา สามสิบเก้า บาทกล่องเล็กๆนะ มันอันที่จริงน่าจะมีสังขยาชาไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกินใบเตย ชอบแบบชาไทยสีส้มๆอะค่ะ เอาแกะพันมืออีกค่ะ แกะไม่ออก เออลองกินแล้วมันก็อร่อยดีนะคะ นุ่มๆ แต่ว่าถ้าเป็นกลิ่นชาไทยได้มันก็น่าจะดีกว่านี้นะคะ อร่อยดีนะทุกคน ถ้าขนมอันไหนอร่อยเราก็จะมารีวิวนะคะ ไม่ได้ค่าจ้างแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า อืม เผื่อว่าเพื่อนๆจะไปกินตามนะคะ คือเรื่องของเรื่องวิดีโอเรายังทำรายได้ไม่ได้ค่ะ เราก็เลยทำอะไรเราก็ถ่ายคลิปไปหมดทุกอย่างนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปทำอาหารคลิปไปขอหวยให้ดูบ่อยๆนะทุกคน ไปไหว้พระที่นู่นที่นี่ก็ถ่ายตลอดนะคะ